นะ
ว่าสุดท้ายแล้วความรักหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องไปต่อกันต่อไป แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ก็ยังคงพูดกันอยู่กับเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรค
ค่ะ ค่ะ
ไวรัสอีโบลานั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดทางเมืองไทยของเราก็คือก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะคะออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ประเทศไทยยังไม่ถูกยกระดับการเตือนภัยเป็นระดับสีเหลืองตามที่มีการเป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งข้อมูลนี้ก็ถือว่าหลังจากที่เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกไปแล้ว แล้วก็องค์การอนามัยโลกประกาศว่าการแพร่ระบาดของอีโบลาในแอฟริกาตะวันตกเป็นภาวะฉุกเฉินระหว่างประเทศ โดยฆ่าชีวิตประชาชนไปแล้วนะคะ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน ติดเชื้อตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คนค่ะ ส่วนประเทศไทยเราก็มีข่าวกันมาตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งในโซเชียลเนี่ยบอกว่าตอนนี้มีคนติดเชื้อแล้วนะ หรือว่าอาจจะมีการปิดข่าวกันอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่ากระแสข่าวเนี่ยตอนนี้พื้นที่ที่มีคนคือคนที่เดินทางกลับจากประเทศสุ่มเสี่ยงเนี่ยอยู่ในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด คนค่ะคือมีอยู่จริง
อืม
แต่ว่าทางกรมควบคุมโรคเนี่ยก็ดูแลกันอยู่นะคะ
ค่ะ
โดยนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรค บอกว่าจากการตรวจสอบประกาศขององค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ และศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐ หรือว่า ซี ดี ซี บอกว่าไม่พบรายงานเรื่องนี้นะคะแล้วก็การประกาศพื้นที่เฝ้าระวังขององค์การอนามัยโลก ไม่ได้มีการจัดระเบียบเป็นพื้นที่สีใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ
ที่มีการแบ่งเป็นโซนสีนั้นเข้าใจว่าเป็นการดำเนินการเองของบางองค์กร ไม่ใช่ประกาศขององค์การอนามัยโลก ส่วนการระบุว่ามีคนที่กลับจากแอฟริกาตะวันตกเข้ามาในไทย ยี่สิบเอ็ด คนนั้น ปกตินะคะจะมีคนที่เดินทางจากสามประเทศที่มีการระบาดของโรคก็คือกินี ไลบีเรีย แล้วก็เซียราลีโอน วันละประมาณ สามถึงห้า คนค่ะ แต่ว่าไม่มีสายการบินบินตรงจากสามประเทศดังกล่าวนะคะ
ค่ะ
จะต้องต่อเครื่องก่อน คือต้องแวะไปที่เอธิโอเปีย เคนยา แล้วก็มาเมื่อมาถึงบ้านเราเนี่ยค่ะ ก็ต้องมีการซักประวัติที่สนามบิน มีการติดตามสอบถามทุกคนทุกวันจนครบ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ซึ่งเป็นระยะเวลาฟักตัวของโรคที่นานที่สุดซึ่งจำนวนบุคคลนั้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้าออกตลอดเวลา และจากการติดตามบุคคลที่เข้าออกอยู่คือมีมาเหมือนกันหลายจากประเทศเหล่านี้ที่อาจจะเสี่ยงหรือเปล่า
อืมค่ะ
มีเหมือนกัน แต่ว่าณตอนนี้ทุกคนยังคงสบายดีอยู่คือไม่มีการแสดงเชื้อ
ค่ะ
ก็อยากจะให้สบายใจด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีเหตุการณ์ที่น่าวิตกกังวลค่ะ
ค่ะ ประเทศไทยก็มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะคะ แต่ถ้าเราไปดูในส่วนของต่างประเทศนะคะ เริ่มต้นกันที่ทางด้านของแคนาดานะคะ
ค่ะ
มีรายงานค่ะว่าเมื่อวานนี้โรงพยาบาลในนครโตรอนโต ได้แยกกักผู้ป่วยชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเพิ่งเดินทางกลับจากประเทศไนจีเรีย แล้วก็มีอาการคล้ายกับผู้ติดเชื้ออีโบลา ทางนี้ก็ต้องรอผลตรวจร่างกายนะคะ ว่าชายคนดังกล่าวนั้นจะติดเชื้อจริงหรือไม่ค่ะ ทั้งนี้ไนจีเรียเนี่ยถือว่าเป็นประเทศล่าสุดในแอฟริกาตะวันตกนะคะ
อืม
ที่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินควบคุมอีโบลาไปเมื่อวานนี้โดยประธานาธิบดีกู๊ดลักโจนาธานของไนจีเรียประกาศว่าการแพร่ระบาดของอีโบลาเป็นภาวะฉุกเฉินแห่งชาติ ซึ่งรัฐบาลจะใช้งบประมาณจำนวนกว่า สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดค่ะ ซึ่งส่วนของไนจีเรียเนี่ยนะคะพบผู้ติดเชื้ออีโบลาเพิ่มอีก สอง ราย ทำให้ในขณะนี้มีผู้ติดเชื้ออีโบลาในไนจีเรียเนี่ยรวมเป็น เก้า คนแล้วนะคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สอง คนค่ะส่วนที่ไอวอรี่โคสต์นะคะ ซึ่งที่นี่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของกินีและก็ไลบีเรีย ได้มีการประกาศเตือนภัยระดับสูงสุดเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ในขณะที่กานาค่ะ ก็กำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของอีโบลาบริเวณพรมแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีการแพร่ระบาดกันอยู่นะคะ
อืม ค่ะ หลายข้อความส่งมาบอกรักแม่
ใช่